ต่ออีกพี่น้อง มาต่ออีกบาดที่นี่ เมื่อกี้อันคลิปก่อนนั่นเถ้าแก่เพิ่นมาเอาไปแล้วเนาะครับเนาะ บาดที่นี่จะเอาไปส่งเองเด้อบาดที่นี่พี่น้องเอ้ย มาต่อบาดที่นี่ มาเบิ่งต่อเด้อครับเด้อ เดี๋ยวลุงสิถ่ายให้เบิ่งเด้อครับเด้อ นี่เพราะว่าอันรถเขาเจ้าแทกไว้แล้ว มีจักแถวบุนี่ สามสี่แถวเนาะครับเนาะ สามสี่แถว นี่ละ แต่กะซุมบ่ทันได้แทกก็มีเนาะครับเนาะ ยังหลายอยู่ พู้น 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 เดี๋ยวลุงก็สิอันเก็บสายไปนำเนาะครับเนาะ สายน้ำหยดในนี่ละพี่น้องเอ้ย นี่ สายน้ำหยดนะครับ เฮาต้องเก็บสายน้ำหยดออกซะก่อน แล้วก็สิเกาะยอด โอ้ เกาะเครือนำบาดที่นี่ โอ้ โอ้ ไปทางพุ้นพี่น้อง เขาเจ้าก็เริ่มมาเก็บอีกแล้ว เริ่มมาเก็บหัวมันที่แทกไว้เนาะครับเนาะ มันก็มีแมง มีบ่แมงเนาะครับเนาะ เลือกเอา เลือกเอา เขาเจ้าก็บ่แม่นเอาเบิด เฮาต้องเลือกหัวดีให้เขาเจ้าเนาะครับเนาะ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ลุงก็เฮ็ดนำกันนี่ล่ะ ลุงก็ได้ บางเขาเจ้าก็กำลังเก็บอยู่ก็มีเนาะครับเนาะ บางคนก็กำลังม้วนสายเนาะครับเนาะ เดี๋ยวลุงก็สิเฮ็ดคือกันนั่นล่ะ พี่น้องเอ้ย ซุมเขาเจ้าอันไถมาแล้วก็มี นี่ล่ะพี่น้อง นี่เห็นบ่พี่น้อง นี่เขาเจ้าก็แทกมาอีกแล้วตอนบ่ายเนาะครับเนาะ แต่ว่ารถจม มันยังเละหลาย รถเลยจมเนาะครับเนาะ เดี๋ยวลุงถ่ายให้เบิ่งนะครับเด้อ รถจมพี่น้อง รถจม นี่ล่ะครับพี่น้อง ตอนบ่ายเขาเจ้าก็มาแทกแนวนี้ละ โอ้ โอ้โห มันบ่ค่อยจะขึ้นปานใดพี่น้อง มันดินเปียก มันบ่ค่อยจะขึ้นปานใด เทิงมันก็มีเครือแหน่จักหน่อยนะพี่น้องเอ้ย นั่นบ่ไปแล้ว ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว ไปแล้ว เอเล่เลย ไปแล้วพี่น้อง จะไถยากนะจักหน่อยเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันดินเปียกเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยๆครับ เบิ่งไปเรื่อยๆ รถติดลมนำพี่น้องเอ้ย รถติดลมนะครับเนาะ โอ้ย ไปฮอดพุ้นละ แต่ว่ามันติดลม เดี๋ยวเสียที่แทกแกนี่ไว้นี่เก็บแค่นี้ก็พอเนาะครับมื้อนี้เนาะ คลิปนี้ก็เก็บ เดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ตอนบ่ายคนก็นั่งเก็บเต็มอยู่นี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวลุงก็จะมาเก็บนำเขานี่ละบาดที่นี่ ฝนก็สิมาเพราะฝนแหละพี่น้องเอ้ย พุ้น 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 ดำทะมืดทะมึนมาแล้วพุ้น มันสิเก็บแล้วบ่บุล่ะพี่น้องเอ้ย แบบนี้ นี่คนเขาเจ้าก็นั่งเก็บเต็มอยู่นี่ละ เมื่อกี้ลุงก็ขอเครือให้มัน ให้เขาเจ้าไถ เอา เบิ่งไปเรื่อยๆ พี่น้อง แล้วพี่น้องเอ้ย ฝนก็สิมาเพราะฝนแหละพี่น้อง บาดที่นี่ นี่พากันนั่งงมเท้างมเท้าอยู่นี่ละ ฝนก็สิมาเพราะฝนแหละพี่น้องเอ้ย ทางพุ้น ทางพุ้น ติ๊กต็อกนั่นเขาบ่ได้ มันได้นำอันอิหยังก็ขายของน่ะนะ ลางเทื่อเขาก็ไปวางอันวางตะกร้าแล้วก็ได้ จั่งได้ เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย นี่ละฝนก็ตั้งมาแล้วพี่น้อง พุ้น พุ้น ทางพุ้น โอ้ย ครึ้มเต็มมาแล้วพี่น้อง บาดที่นี่ ไปในที่สุดก็ฝนมาก่อนพี่น้องเอ้ย เก็บบ่แล้วซ้ำ สิได้กลับไปก่อนละบาดที่นี่ สิได้กลับไปแล้ว พุ้น พุ้น รถเขาเจ้าก็ไปแล้ว พุ้น รถไถก็เข็นไปแล้ว พุ้น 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 ฝนมาก่อนซ้ำเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งพุ้น พุ้น เต็มทีบเลยฝนทั้งพี้ พี่น้องเอ้ย เอ้ย เดี๋ยวลุงก็สิออกไปเลยล่ะ บ่เก็บบ่ทันแล้ว ซ้ำซุมเขาเจ้าแทกไว้นี่พี่น้อง ฝนมาก่อนพี่น้องเอ้ย